ดีเจเพชรจ้าป่วยมีอาการแปลกๆกว่าครึ่งเดือนตัดสินใจโพสต์ลงโซเชียลพบคนเป็นเหมือนกันเพียบ เกิดมาไม่เคยเป็นมาก่อนสรุปมันโรคอะไร ดีเจเพชรจ้าวิเชียรออกมาโพสต์ไอจีล่าถึงอาการที่ตัวเองป่วยและมีอาการแปลกๆงานนี้แฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับมากมาย โดยส่วนใหญ่ต่างก็ป่วยโดยมีอาการดังกล่าวเช่นกัน ซึ่งเจ้าตัวได้เล่าว่า มีเรื่องสอบถามหน่อย ใครเคยเป็นบ้างครับ มีอาการแสบคอ มากๆๆแบบไม่เคยแสบมาก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นมีเสลดสีเขียวมากๆๆแต่ไม่มีไข้มีไอแบบนิดๆหน่อยๆ ตลอดวัน เสลดสีเขียวข้นจะมีเฉพาะตอนเช้า ตรวจโควิดก็ไม่เจอว่าเป็นอยู่ถึง 17 วันถึงจะหายตอนนี้คนเป็นเยอะมากจะหวัดก็ไม่ใช่ทอนซิลอักเสบก็ไม่ใช่ สรุปมันคือโรคอะไรขอความรู้หน่อยครับ คนรอบตัวเป็นกันเยอะมากๆปล.กระผมไม่ได้เป็นละนะ 55,555 โดยเขียนแคปชั่นเพิ่มเติมว่า หลังจากอ่านคอมเมนต์ผมเพิ่มเติมนะไม่น่าใช่ฝุ่นครับ ไม่มีไข้เลยครับ คอไม่ไดอกเอสบไม่เจ็บคอกลืนน้ำลายปกติไม่ได้เป็นไซนัสนะครับ เสลดจะมีแค่เช้าเท่านั้น กลางวันปกติเลยเหมือนไม่ได้เป็นอะไร แต่มีไอนิดนิดหน่อยหน่อยๆ ถ้าเป็นหวัดควรหายในเวลา 7-8 วัน แต่นี่ไม่ใช่หวัดเลยงงกับอาการเพราะเป็นโรคใหม่มาก เกิดมาไม่เคยเป็นมาก่อนสรุปโรคอะไรวะเนี่ย 55,555 ตอนนี้หายมานานแล้วนะครับ แต่เห็นคนอื่นเป็นกันเลยสงสัยว่ามันคือโรคอะไร ด้านแฟนคลับที่ได้อ่านอาการดังกล่าว ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอค่ะ อาการแบบนี้เป๊ะกินยาตามอาการดื่มน้ำมากๆพักผ่อนเยอะๆเดี๋ยวก็หายค่ะผมเป็นละตอนนี้ มาดูคอมเมนต์เราก็เป็นเหมือนกันสรุปก็คือไม่รู้อยู่ดี เป็นอยู่เหมือนกัน 2 อาทิตย์เพิ่งจะหายกินยาอักเสบยาแก้ไอนะจ๊ะ แฟนหนูก็เป็นจ้าตอนนี้เกิน10 วันละโรคเดียวกันแน่ๆหมอบอกติดเชื้อซ้ำซ้อนเลยไม่หายสักที น่าจะเป็นเพราะฝุ่นด้วยนะคะพี่หนูก็เป็นบ่อยๆค่ะช่วงที่ฝุ่นเยอะๆไวรัสค่า2 อาทิตย์จะหายเองไม่ต้องทานแก้อักเสบนะคะทานยาตามอาการดื่มน้ำอุ่นทั้งวันค่าพ่นคอ